ตรอกแคบในใจกลางกลาสโกว์กำลังเงียบสงัดยามค่ำคืน ไฟถนนสลัวกระพริบราวกับกำลังจะดับลงในทุกวินาที เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังซ้ำเหมือนจังหวะกลองลึกลับ Ann McManus ยืนอยู่ใต้เสาไฟมือกุมปืนพกของตำรวจ เธอเคยเป็นตำรวจหญิงที่ทุกคนเคารพในเขตนี้ แต่คืนนี้ร่างกายเธอสั่นเหมือนกำลังถือความลับที่หนักเกินไป สายตาคมของเธอมองลอดหมอกควันบุหรี่ที่ลอยออกจากปาก หัวใจเต้นแรงเหมือนถูกบีบคั้นด้วยความกลัวและโกรธ เสียงรองเท้ากระทบถนนหินกึกก้องมาจากตรอกด้านหลัง ชายร่างสูงสวมโค้ทดำปรากฏในเงามืดอย่างช้าๆ เขาหยุดห่างเพียงไม่กี่ก้าวรอยยิ้มเจือเย็นแล่นผ่านใบหน้า คิดว่าจะซ่อนมันได้นานแค่ไหน เสียงทุ้มกดต่ำเอ่ยขึ้น แอนกำปืนแน่นจนเส้นเลือดบนมือปูดออกมา เธอรู้ดีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือพ่อค้าอาวุธเถื่อนที่เธอเคยล้มคดีเมื่อหลายปีก่อน และชื่อของเขายังคงวงเวียนในฝันร้ายทุกค่ำคืน กลิ่นขยะเปียกโชยขึ้นจากร่องน้ำข้างถนนจนแทบอาเจียน แอนสูดลมหายใจแรงบังคับให้สติยังคงอยู่ ฉันไม่ใช่ตำรวจอีกแล้ว เธอตอบเสียงต่ำ เขาหัวเราะเบาเสียงนั้นเหมือนเล็บขูดกระจกเย็นชา ไม่ใช่ตำรวจแต่เธอยังมีเลือดนักล่าในตัว สายตาเขาแวววาวเหมือนเสือที่จ้องเหยื่อกลางคืน เธอไม่ชอบความรู้สึกถูกเปิดโปงกลางความมืดแบบนี้ เสียงไซเรนห่างไกลดังลอดเข้ามา แต่ไม่มีใครช่วยเธอได้ เพราะในตรอกนี้มีกฎของมันเอง สายฝนกระหน่ำลงแรงขึ้นทำให้เสื้อโค้ทของแอนชุ่มจนหนัก น้ำเย็นไหลตามต้นคอจนร่างเธอขนลุกเกร็ง ความทรงจำเก่าแล่นเข้ามาเหมือนภาพซ้อนทับในหัว วันที่เธอจับกุมเขาในโกดังมืดชานเมือง ตอนนั้นเธอยังเชื่อในคำว่าความยุติธรรม แต่หลักฐานทั้งหมดกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนนั้น เขาหลุดรอดคดีและเธอกลายเป็นแพะรับบาปของระบบ คำสั่งปลดออกจากตำรวจเป็นตราบาปที่เธอไม่เคยลืม เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหนือศีรษะสะท้อนความโกรธในใจ เธอเลื่อนนิ้วไปที่ไกปืนโดยไม่รู้ตัว ชายตรงหน้าขยับเข้ามาอีกก้าวกลิ่นควันบุหรี่ลอยหนา เขากระซิบว่าคราวนี้เป็นเธอที่ต้องเลือกทาง เลือดในกายแอนไหลพล่านเหมือนระเบิดที่ใกล้ปะทุ ดวงตาเธอสั่นวูบด้วยความลังเลและความแค้น เธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่งโผล่พ้นมุมตึกด้านหลังเขา ไฟถนนสว่างวาบเผยให้เห็นหน้าของตำรวจหนุ่มที่เธอเคยฝึก เขายกไฟฉายขึ้นส่องตรงไปที่ใบหน้าของเธอ เสียงตะโกนดังวางอาวุธเดี๋ยวนี้แอน ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที สายตาของชายโค้ทดำและตำรวจหนุ่มตัดกันกลางหมอกฝน แรงกดดันมหาศาลบีบหัวใจแอนจนแทบแตกออก เธอหายใจติดขัดมือสั่นรุนแรงจนปืนเกือบหล่น เสียงลมหายใจของทั้งสามดังแข่งกับเสียงฝนโหม ความเงียบอันตรายคืบคลานเข้ามาเหมือนกับกับดักที่มองไม่เห็น ในดวงตาของเธอความมืดและไฟแห่งการตัดสินใจเริ่มลุกไหม้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความเงียบ เสียงที่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้ยินอีก เสียงของแม่เธอที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน กระซิบเบาอย่าทำให้ทุกอย่างพังไปมากกว่านี้ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอกทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสนและความกลัวสุดขีด น้ำฝนผสมกับน้ำตาไหลรินลงแก้มโดยที่เธอไม่รู้ตัว ชายโค้ทดำยิ้มชั่วร้ายเหมือนรู้ว่าเสียงนั้นเกิดขึ้น ตำรวจหนุ่มเบิกตาและชี้ปืนตรงมาที่เธอไม่ลังเล โลกทั้งใบเหมือนจะถล่มลงในวินาทีนั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางมืดที่ไม่มีวันหวนกลับ เสียงปืนยังไม่ดังขึ้นในตรอกมืดคืนนั้น แต่แรงกดดันทำให้หัวใจของแอนเต้นเหมือนกลองศึก สายฝนตกหนักจนร่างเธอสั่นไหวไม่ต่างจากใบไม้กลางพายุ ตำรวจหนุ่มยังเล็งปืนตรงมาที่หน้าอกเธอไม่กระพริบตา ชายในโค้ทดำยืนนิ่งแต่รอยยิ้มกลับยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเหมือนรอใครสักคนระเบิดความเงียบด้วยการเหนี่ยวไกเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นสะท้อนผ่านอาคารสูงรอบตรอกอย่างรุนแรง เงาวับของสายฟ้าทำให้ใบหน้าของแอนซีดจนไร้สีเลือด เธอกำลังถูกบีบให้เลือกระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เสียงแม่ที่กระซิบเมื่อครู่ยังหลอนก้องอยู่ในหูเธอ น้ำตายังไหลผสมกับหยดฝนจนแยกไม่ออก ตำรวจหนุ่มตะโกนอีกครั้ง วางอาวุธเดี๋ยวนี้แอน แต่แอนกลับยกปืนขึ้นชี้ไปที่ชายโค้ทดำทันที เขาหัวเราะดังขึ้นจนสะท้อนทั่วตรอกเหมือนเสียงปีศาจ เห็นไหมเธอเลือกแล้ว เขาพูดพลางก้าวเข้าหาเธอ แอนกดไกปืนแต่กระสุนไม่ลั่นออกมาเลย เสียงคลิกแห้งดังท่ามกลางความเงียบงันและสายฝน เธอเบิกตากว้างมองอาวุธในมือด้วยความตกตะลึง ชายโค้ทดำโน้มตัวกระซิบข้างหูเธอ ฉันถอดกระสุนหมดแล้ว ความเย็นเฉียบวิ่งผ่านสันหลังของเธอทันที ตำรวจหนุ่มรีบก้าวเข้ามากระชับปืนเล็งใส่เขา แต่ชายโค้ทดำยกมือเปล่าแสดงท่าทีไร้การคุกคาม อย่าหลงกลแอนตะโกนแต่เสียงเธอถูกกลบด้วยฝน ตำรวจหนุ่มลังเลชั่วขณะก่อนกดวิทยุเรียกกำลังเสริม ไฟวาบจากสายฟ้าเผยให้เห็นมีดสั้นในมือชายโค้ทดำ แอนพุ่งตัวไปขวางทันทีร่างกระแทกพื้นหินจนเจ็บแปลบ เสียงมีดเฉียดผ่านแขนเธอเลือดอุ่นไหลออกมาทันที กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นขยะเปียกในตรอกชวนคลื่นไส้ ตำรวจหนุ่มยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเตือนแต่ไม่กล้ายิงใส่จริง ชายโค้ทดำหันหนีแล้ววิ่งหายไปในเงามืดอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเสียงฝีเท้าไกลออกไปท่ามกลางฝน แอนนอนหอบหายใจแรงเหมือนกำลังจมลงใต้น้ำ ตำรวจหนุ่มเข้ามาพยุงแต่เธอผลักเขาออกอย่างแรง เธอรู้ไหมว่าใครคนนั้นคือใคร เสียงเธอสั่นสะท้าน เขาส่ายหน้าน้ำฝนหยดลงบนหน้าของเขาไม่หยุด แอนกัดฟันแน่นก่อนกระซิบเขาคือคนที่ระบบปล่อยให้ลอยนวล ตำรวจหนุ่มชะงักมองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อ ทำไมปืนของฉันถึงไม่มีลูกแอนถามอย่างเจ็บปวด ไม่มีคำตอบนอกจากความเงียบที่หนักอึ้งในอากาศ เธอรู้ทันทีว่ามีใครบางคนเล่นเกมอยู่เบื้องหลัง เกมที่ใช้เธอเป็นหมากตัวสำคัญกลางความมืด แอนพยายามลุกขึ้นแต่แผลเลือดยังไหลไม่หยุด ตำรวจหนุ่มต้องพาเธอไปที่สถานีอย่างไม่อาจเลี่ยงได้ ห้องสอบสวนมืดชื้นมีกลิ่นกาแฟเก่าคละคลุ้ง ไฟนีออนกระพริบเหมือนจะดับลงทุกวินาที เธอนั่งเงียบมือสั่นจนจับแก้วน้ำแทบไม่อยู่ หัวหน้าสืบสวนเดินเข้ามาใบหน้าเย็นชาเหมือนรูปปั้น เธอเจอเขาได้อย่างไรน้ำเสียงเรียบนิ่งถามทันที แอนไม่ตอบเพียงจ้องโต๊ะไม้เก่าอย่างเครียดจัด ไฟนีออนสะท้อนเงาแผลเลือดบนแขนเธอเป็นสีเข้ม หัวหน้าสืบสวนทุบโต๊ะดังเธอไม่ใช่ตำรวจอีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดซ้ำลงบนบาดแผลในใจ แอนกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เธอรู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการฟังความจริงเลย สิ่งที่ต้องการมีเพียงการปิดปากเธอไม่ให้พูดอะไร เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกเหมือนข้อนับถอยหลัง ความมืดคลานเข้ามาในจิตใจเธอทีละน้อย เธอเริ่มสงสัยว่าฝ่ายไหนคือศัตรูที่แท้จริง ตำรวจหนุ่มที่ช่วยเธอหรือหัวหน้าที่กดดันเธอ หรือแท้จริงแล้วทุกคนต่างร่วมมือกันปิดบังความลับ คืนถัดมาเธอถูกปล่อยตัวกลับสู่ถนนเปียกฝนอีกครั้ง เมืองกลาสโกว์เงียบผิดปกติราวกับกำลังซ่อนอะไรไว้ แสงไฟหน้าร้านสะท้อนบนพื้นน้ำขังเหมือนดวงตาเฝ้ามอง แอนเดินลึกเข้าไปในตรอกที่เธอเจอชายโค้ทดำ ตรงกำแพงอิฐแดงมีสัญลักษณ์รูปกากบาทไหมสด สีแดงยังชื้นเหมือนถูกพ่นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอยื่นมือแต่คราบสีเย็นเฉียบติดปลายนิ้วทันที ใต้กากบาทมีข้อความขีดว่าเลือดของเธอคือกุญแจ หัวใจเธอกระตุกแรงร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เสียงก้าวเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลังช้าและสม่ำเสมอ เธอหันขวับไปแต่กลับพบเพียงตรอกว่างเปล่า ความเงียบที่เหลือเหมือนหลุมดำดูดกลืนสติทั้งหมด ในดวงตาแอนมีเพียงความจริงข้อเดียว มีใครบางคนต้องการให้เธอกลายเป็นฆาตกรจริงๆ และเธอกำลังเดินเข้าใกล้เส้นนั้นทีละก้าวอย่างไม่อาจถอยกลับ เสียงสายฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุดราวกับเมืองกำลังร้องไห้ แอนยืนมองสัญลักษณ์กากบาทแดงบนกำแพงอิฐ ข้อความใต้สัญลักษณ์ยังคงชัดเจน เลือดของเธอคือกุญแจ หัวใจเธอสั่นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกจากอก ร่างกายเธอหนักอึ้งเหมือนถูกดึงลงสู่ก้นบ่อมืด เสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงแต่เงาก็เคลื่อนผ่านกำแพง เธอหันขวับพร้อมยกปืนเล็งไปในความมืด ชายโค้ทดำก้าวออกมาจากเงารอยยิ้มยังไม่เปลี่ยน เธอกำลังถูกเลือกเสียงเขาเย็นเฉียบเหมือนคมมีด แอนหายใจแรงนิ้วสั่นคาไกปืน แต่เขายกมือขึ้นช้าๆแสดงให้เห็นสมุดเล่มเล็ก ปกหนังสีดำเก่ามีรอยคราบเลือดแห้งติดอยู่ เขาโยนสมุดตกใกล้เท้าเธอเสียงดังสะท้อนในตรอก แอนก้มลงเก็บทันทีรู้สึกถึงกลิ่นเลือดคาวฉุน ในนั้นมีภาพถ่ายเก่าของเธอในเครื่องแบบตำรวจ และเอกสารลับที่ควรอยู่ในแฟ้มคดีปิดตายเมื่อหลายปีก่อน เธอพลิกหน้าถัดไปเจอรายชื่อเหยื่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ชื่อทั้งหมดถูกขีดฆ่าเหลือเพียงชื่อสุดท้ายคือ Ann McManus เลือดในกายเธอเย็นเฉียบจนแทบหยุดไหล ชายโค้ทดำโน้มหน้าเข้ามาใกล้กระซิบแผ่ว พวกเขาต้องการลบเธอออกจากโลกนี้ ทันใดนั้นเสียงกริ่งโทรศัพท์สาธารณะปลายตรอกดังขึ้น เสียงแหลมสะท้อนก้องทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน แอนรีบวิ่งไปคว้าหูโทรศัพท์ก่อนที่มันจะหยุด ปลายสายมีเพียงเสียงหายใจหนักถี่และแผ่วเบา จากนั้นเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นหนีไปเดี๋ยวนี้แอน เสียงนั้นคือเสียงแม่ที่ตายไปแล้วหลายปี มือเธอสั่นหูฟังหลุดตกกระแทกพื้นดังสนั่น เธอหันกลับไปแต่ชายโค้ทดำหายไปอีกครั้ง เหลือเพียงสมุดสีดำในมือเธอที่เปียกฝนจนหนัก ทันใดนั้นรถตำรวจสองคันเปิดไซเรนวิ่งเข้ามาปิดตรอก ไฟแดงกระพริบสะท้อนบนผนังเหมือนเลือดสดสาดกระจาย เจ้าหน้าที่หลายคนพุ่งลงจากรถพร้อมเล็งปืนใส่เธอ เสียงตะโกนดังวางอาวุธทันที Ann McManus เธออ้าปากจะอธิบายแต่ไม่มีใครฟัง ภาพถ่ายและเอกสารจากสมุดตกกระจายเต็มพื้น ตำรวจหยิบขึ้นมาอ่านแล้วหันมามองเธอด้วยสายตาแข็งกร้าว นี่คือหลักฐานว่าเธอมีเอี่ยวกับคดีฆาตกรรมทั้งหมด แอนส่ายหน้าน้ำฝนไหลปนกับน้ำตาบนแก้ม แต่ปืนหลายกระบอกเล็งตรงมาที่เธอพร้อมกัน เธอไม่มีทางเลือกนอกจากหันหนีแล้ววิ่งฝ่าตอรอบ เสียงปืนดังสนั่นกระสุนเฉียดผนังอิฐแตกกระจาย เธอวิ่งจนเท้าเจ็บเหมือนถูกกรีดด้วยเศษแก้ว เสียงฝีเท้าของตำรวจดังตามมาติดๆ เธอเลี้ยวเข้าอาคารร้างที่เต็มไปด้วยกลิ่นเชื้อราและฝุ่น ไฟฉายกวาดไปทั่วผนังเปื้อนรอยมือเก่าแก่ แอนพุ่งขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงอีดอาดทุกก้าว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงตำรวจไล่ตามดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอพุ่งเข้าห้องหนึ่งแล้วปิดประตูไม้เก่าแน่น ในความมืดเธอเห็นภาพวาดบนผนังเป็นรูปกากบาท ตรงกลางมีมีดสั้นจริงๆปักติดอยู่ เธอค่อยๆดึงออกมาเลือดสดไหลจากคมมีดหยดลงพื้น กลิ่นคาวแรงจนแทบขาดอากาศหายใจ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าห้องที่เธอซ่อนอยู่ เงาของตำรวจทอดผ่านช่องประตูไม้แตก แอนยกมีดขึ้นแนบอกเหงื่อผสมกับฝนไหลท่วมตัว ประตูถูกถีบพังดังสนั่นแสงไฟฉายพุ่งตรงเข้ามา เธอพุ่งออกไปพร้อมมีดในมืออย่างสิ้นหวัง เสียงร้องของตำรวจดังลั่น พร้อมเลือดสาดกระเซ็นบนผนัง ร่างหนึ่งล้มลงกับพื้นเลือดไหลนองเต็มไม้เก่า เสียงไซเรนดังเข้ามาใกล้จากถนนด้านนอก เพื่อนตำรวจของเขาตะโกนด้วยความโกรธและตกใจ แอนเธอฆ่าเขาแล้วเธอกลายเป็นฆาตกรแล้ว มือเธอสั่นมีดหล่นกระแทกพื้นดังเสียงสะท้อน โลกทั้งใบหมุนวนเหมือนจะถล่มลงตรงหน้า เธอก้มลงเห็นสายตาของตำรวจหนุ่มที่เคยช่วยเธอ เลือดไหลออกจากปากเขาพร้อมเสียงหอบแผ่วเบา ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เขากระซิบด้วยลมหายใจสุดท้าย หัวใจเธอแตกสลายร่างกายทรุดลงบนพื้นเต็มเลือด เสียงไซเรนใกล้เข้ามาอีกครั้งเหมือนพิพากษา ในความมืดรอบห้องเสียงหัวเราะของชายโค้ทดำดังขึ้น หัวเราะนั้นเย็นเยียบเหมือนเสียงจากนรก แอนเงยหน้าขึ้นน้ำตาและเลือดไหลเปื้อนเต็มใบหน้า นี่คือจุดที่เธอไม่อาจย้อนกลับได้อีกแล้ว และเกมมืดที่เธอไม่เข้าใจเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงไซเรนยังดังสะท้อนก้องไปทั่วอาคารร้างกลางสายฝน ร่างตำรวจหนุ่มที่เธอเผลอฆ่ายังนอนแน่นิ่งบนพื้นไม้ เลือดแดงเข้มแผ่ซึมจนกลายเป็นแอ่งน่าสยดสยองรอบตัว แอนคุกเข่าอยู่ตรงนั้นมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น หัวใจเธอแตกสลายเหมือนถูกบดขยี้ด้วยหินหนัก แต่เสียงหัวเราะของชายโค้ทดำยังดังก้องในเงามืด เสียงนั้นไม่ใช่แค่เย็นเยียบแต่เหมือนดังมาจากหลายทิศทาง เธอหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นแม้เงาร่างจริง มีเพียงแสงไฟฉายที่ส่ายไปมาจากตำรวจคนอื่นที่กำลังมา เสียงตะโกนดังใกล้เข้ามาแอนวางอาวุธแล้วออกมาเดี๋ยวนี้ เธอสบตากับศพตรงหน้าน้ำตาไหลปนเลือดบนแก้ม ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนเหมือนฝันร้ายที่ไร้ทางออก เธอคว้ามีดขึ้นอีกครั้ง หอบหายใจแรงจนปอดแทบแตก เสียงประตูด้านล่างถูกพังเข้ามาพร้อมฝีเท้าหนักหลายคู่ แอนตัดสินใจกระโดดออกหน้าต่างไม้ผุที่เปิดออกสู่ตรอก กระจกแตกเสียงดังสนั่นเศษแก้วบาดแขนจนเลือดพุ่ง ร่างเธอตกกระแทกพื้นหินเปียกฝนจนปวดสถานทั้งตัว เธอลุกขึ้นวิ่งต่อแม้เจ็บเหมือนถูกไฟเผา เมืองกลาสโกว์ในยามค่ำคืนเต็มไปด้วยหมอกและกลิ่นควัน เสียงไซเรนดังตามเธอเหมือนฝูงหมาป่าล่าเหยื่อ แอนพุ่งเข้าไปในสุสานเก่าใกล้แม่น้ำไคลที่เธอเคยรู้จัก หลุมศพเก่าเรียงรายใต้แสงไฟสลัวดูเหมือนดวงตาเฝ้ามอง เสียงฝีเท้าตำรวจยังตามมาไม่ไกล แต่เธอหยุดกระทันหันเมื่อเห็นสิ่งประหลาดตรงหน้า สุสานหนึ่งถูกเปิดออกดินยังเปียกไหมเหมือนเพิ่งถูกขุด ป้ายหินสลักชื่อเดียวกับเธอ Ann McManus เลือดในกายเธอเย็นเฉียบจนขยับแทบไม่ไหว เสียงหัวเราะชายโค้ทดำดังขึ้นจากหลุมศพนั้น แล้วเงาร่างสูงก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากดินมืด มือเขาเปื้อนดินและเลือดแต่ใบหน้ายังคงยิ้มเย็น เธอเห็นแล้วใช่ไหมที่นี่คือที่ของเธอ แอนหอบหายใจแรงร่างกายสั่นเหมือนจะล้ม เธอยกมีดขึ้นแต่แขนหนักเหมือนถูกพันธนาการ ทุกอย่างถูกเตรียมไว้แล้วคนทั้งเมืองจะเชื่อว่าเธอเป็นฆาตกร เขาเดินเข้ามาช้าๆดวงตาวาวเหมือนสัตว์นักล่า และเมื่อเธอตายหลักฐานทั้งหมดจะปิดตายตลอดกาล ทันใดนั้นไฟฉายหลายดวงส่องสว่างจากด้านหลังสุสาน ตำรวจนับสิบเล็งปืนตรงมาที่เธอพร้อมเสียงตะโกน แอนปล่อยมีดแล้วคุกเข่าลง เธอหันไปมองแต่ชายโค้ทดำหายไปทันที เหลือเพียงหลุมศพเปิดโล่งที่มีชื่อเธอสลักไว้ ตำรวจทุกคนเห็นภาพนั้น และสีหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หนึ่งในนั้นพูดขึ้น ใครขุดหลุมนี้ไว้ แต่ไม่มีใครตอบเพราะสายตาทุกคู่จ้องที่เธอ ราวกับเธอคือวิญญาณที่หลุดมาจากหลุมศพเอง แอนกรีดร้องสุดเสียงความเจ็บปวดระเบิดออกจากอก เสียงสะท้อนก้องไปทั่วสุสานร้างในยามค่ำคืน มือเธอกำมีดแน่นจนเลือดไหลจากฝ่ามือ ตำรวจขยับเข้ามาใกล้รัศมียิงพร้อมจะปิดชีวิตเธอ แต่ทันใดนั้นเสียงแม่ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง ความจริงอยู่ใต้ดินห้ามปล่อยให้มันถูกฝังไป แอนหันขวับไปมองหลุมศพตรงหน้า เธอพุ่งตัวลงไปในนั้นต่อหน้าทุกคน เสียงตะโกนดังไล่หลังแต่เธอหายไปในความมืด ข้างใต้ดินเย็นชื้นเต็มไปด้วยกลิ่นดินและความตาย แต่มีอุโมงค์แคบซ่อนอยู่เชื่อมไปยังความลับลึกกว่า แอนคลานเข้าไปแม้หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เธอได้ยินเสียงหัวเราะของชายโคตรดำก้องตามอุโมงค์ ผสมกับเสียงแม่ที่กระซิบซ้ำๆอย่าหยุด อุโมงค์มืดสนิทจนเธอแทบมองไม่เห็นทาง ผนังเปียกชื้นและเต็มไปด้วยรอยข่วนของเล็บมนุษย์ กลิ่นเน่าของซากศพลอยปะปนกับอากาศเย็นชื้น จนเธอแทบอาเจียนออกมาในทุกการหายใจ แต่เธอคลานไปจนเจอห้องลับใต้ดินกว้าง ไฟเทียนหลายเล่มสว่างไว้ เผยภาพสุดสยองตรงหน้า มีแฟ้มคดีตำรวจกองสูงเต็มผนัง ทุกแฟ้มมีชื่อเหยื่อฆาตกรรมที่หายไปหลายสิบปี และตรงกลางห้องคือกระดานไม้ขนาดใหญ่ ติดภาพถ่ายตำรวจหลายคนรวมถึงเธอเอง ทุกภาพถูกขีดกากบาทด้วยเลือดยกเว้นภาพสุดท้าย ภาพนั้นคือหัวหน้าสืบสวนของเธอ ชื่อเขาเขียนด้วยหมึกดำหนาผู้สร้างเกม แอนยืนตัวแข็งร่างกายสั่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะชายโคตรดำดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง เธอไม่ใช่เหยื่อเธอคือหมากตัวใหม่ของเรา แอนหันขวับแต่กลับพบเพียงเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกแตก ดวงตาในเงาสะท้อนนั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป มันคือดวงตาของนักล่าเต็มไปด้วยความกระหายเลือด เธอกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นหัวเราะ หัวเราะที่ดังก้องเหมือนของชายโคตรดำ และในวินาทีนั้นเองทุกอย่างพังทลายลง ไม่มีใครรู้ว่าแอนกลายเป็นเหยื่อหรือฆาตกรโดยสมบูรณ์ แต่เรื่องจริงเพิ่งจะเริ่มต้นในความมืดใต้ดินนี้